สาม เรื่องพระติสสเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระติสสเถระได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อโกฉิมัง อวทิมัง เป็นต้น พระติสสเถระเป็นผู้ว่ายากและถือตัว ดังได้สดับมา ท่านติสสเถระนั้นเป็นโอรสพระปิตุจฉาของพระผู้มีพระภาคเจ้า บวชในกาลเป็นคนแก่ บริโภคลาภสักการะอันเกิดขึ้นแล้วในพระพุทธศาสนา มีร่างกายอ้วนพี มีจีวรรีดเรียบร้อยแล้ว โดยมากนั่งอยู่ที่โรงฉันกลางวิหาร ภิกษุอาคันตุกะทั้งหลายมาแล้วเพื่อประโยชน์จะเฝ้าพระตถาคต ไปสู่สำนักแห่งเธอ โดยสำคัญว่านี่จักเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ดังนี้แล้ว ถามถึงวัด ถามถึงกิจควรทำ มีนวดเท้าเป็นต้น เธอนิ่งเสีย ลำดับนั้น ภิกษุหนุ่มองค์หนึ่งถามเธอว่า ท่านมีพรรษาเท่าไหร่ เมื่อเธอตอบว่ายังไม่มีพรรษา ข้าพเจ้าบวชแล้วในกาลเป็นคนแก่ จึงกล่าวว่า ท่านขรัวตาผู้มีอายุฝึกได้ยาก ท่านไม่รู้จักประมาณตน ท่านเห็นพระเถระผู้ใหญ่มีประมาณเท่านี้แล้ว ไม่ทำวัด แม้มาดว่าสามีจิกรรม เมื่อวัด อันพระเถระเหล่านี้ถามโดยเอื้อเฟื้ออยู่ ท่านนิ่งเสีย แม้นมาดว่าความรังเกียจก็ไม่มีแก่ท่าน ดังนี้จึงโบกมือเป็นที่ลุกราน เธอยังขัตติยมานะให้เกิดขึ้นแล้วถามว่า พวกท่านมาสู่สำนักใคร เมื่ออาคันตุกะภิกษุเหล่านั้นตอบว่า มาสู่สำนักของพระศาสดา จึงกล่าวว่า ก็พวกท่าน คาดข้าพเจ้าว่านี่ใคร ข้าพเจ้าจักตัดมูลของพวกท่านเสียให้ได้ ดังนี้แล้ว ร้องไห้เป็นทุกข์เสียใจได้ไปสู่สำนักของพระศาสดาแล้ว พระติสสะทูลเรื่องแด่พระศาสดา ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามเธอว่า ติสสะเป็นอะไรหนอ เธอจึงเป็นทุกข์เสียใจ มีน้ำตาอาบหน้า ร้องไห้มาแล้ว ฝ่ายภิกษุเหล่านั้น คือพวกภิกษุอาคันตุกะคิดว่า ภิกษุนั้นคงไปทำกรรมขุ่นมัวอะไรอะไร ดังนี้จึงไปกับพระติสสะนั้นทีเดียว ถวายบังคมพระศาสดาแล้วได้นั่งณที่ควรข้างหนึ่ง พระติสสะนั้นอันพระศาสดาตรัสถามแล้วได้กราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุเหล่านี้ด่าข้าพระองค์ พระศาสดา ก็เธอนั่งแล้วที่ไหน พระติสสะ ที่โรงฉันกลางวิหารพระเจ้าค่ะ พระศาสดา ภิกษุเหล่านี้มาเธอได้เห็นหรือ พระติสสะ เห็นพระเจ้าค่ะ พระศาสดา เธอได้ลุกขึ้นทำการต้อนรับหรือ พระติสสะไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ พระศาสดา เธอได้ถามโดยเอื้อเฟื้อถึงการรับบริขารของภิกษุเหล่านั้นหรือ พระติสสะ ข้าพระองค์ไม่ได้ถามโดยเอื้อเฟื้อพระเจ้าค่ะ พระศาสดา เธอได้ถามโดยเอื้อเฟื้อถึงธรรมเนียมหรือน้ำดื่มหรือ พระติสสะ ข้าพระองค์ไม่ได้ถามโดยเอื้อเฟื้อพระเจ้าค่ะ พระศาสดา เธอนำอาสนะมาแล้วทำการนวดเท้าให้หรือ พระติสสะไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ พระติสสะไม่ยอมขมาภิกษุสงฆ์ พระศาสดา ติสสะ วัตรทั้งปวงนั่น เธอควรทำแก่ภิกษุผู้แก่ การที่เธอไม่ทำวัตรทั้งปวงนั่น นั่งอยู่ในท่ามกลางวิหารไม่สมควร โทษของเธอเองมี เธอจงขอโทษภิกษุทั้งหลายนั่นเสีย พระติสสะ พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุนี้ได้ด่าข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ยอมขอโทษเธอ พระศาสดา ติสสะ เธออย่าได้ทำอย่างนี้ โทษของเธอเองมี เธอจงขอโทษภิกษุเหล่านั้นเสีย พระติสสะ พระองค์เจริญ ข้าพระองค์ไม่ยอมขอโทษภิกษุเหล่านี้ ลำดับนั้นพระศาสดาเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระติสสะนี้เป็นคนว่ายาก ดังนี้แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ติสสะนี้ไม่ใช่เป็นผู้ว่ายากแต่ในบัดนี้เท่านั้น ถึงในกาลก่อนติสสะนี้ก็เป็นคนว่ายากเหมือนกัน ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบความที่เธอเป็นผู้ว่ายากแต่ในบัดนี้เท่านั้น เธอได้ทำอะไรไว้ในอดีตกาล ดังนี้แล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงฟัง ดังนี้แล้ว ได้ทรงนำเรื่องอดีตมา บุรพกรรมของพระติสสะ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพาราณสีเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ดาบสชื่อเทวละอยู่ในหิมวันตประเทศแปดเดือน ใครจะเข้าไปอาศัยพระนครอยู่สี่เดือน เพื่อต้องการจะเสพรสเค็มและรสเปรี้ยว จึงมาจากหิมวันตประเทศ พบพวกคนผู้เฝ้าประตูพระนครจึงถามว่า พวกบรรพชิตผู้มาถึงพระนครนี้แล้ว ย่อมพักอยู่ที่ไหนกัน เขาทั้งหลายบอกว่าที่โรงนายช่างหม้อขอรับ เธอไปสู่โรงนายช่างหม้อแล้ว ยืนที่ประตูกล่าวว่า ถ้าท่านไม่มีความหนักใจ ข้าพเจ้าขอพักอยู่ในโรงสักราตรีหนึ่ง ช่างหม้อกล่าวว่า กลางคืนกิจของข้าพเจ้าที่โรงไม่มี โรงใหญ่ นิมนต์ท่านอยู่ตามสบายเถิดขอรับ ดังนี้แล้ว มอบโรงถวาย เมื่อเธอเข้าไปนั่งแล้ว ดาบสแม้อีกองค์หนึ่งชื่อนารทะ มาจากหิมวันตประเทศ ได้ขอพักอยู่ราตรีหนึ่งกับนายช่างหม้อ นายช่างหม้อคิดว่าดาบสองค์มาก่อน พึงเป็นผู้อยากจะอยู่ด้วยกันกับดาบสองค์นี้หรือไม่ก็ไม่ทราบ เราจะปลีกตัวเสีย ดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า ถ้าท่านองค์เข้าไปก่อนจักพอใจไซท่านจงพักอยู่ตามความพอใจของดาบสองค์ก่อนเถิดขอรับ นารทดาบสนั้นเข้าไปหาเธอแล้วกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ถ้าท่านไม่มีความหนักใจ ผมขอพักอยู่ในโรงนี้ราตรีหนึ่งเถิด เมื่อเธอกล่าวว่า โรงใหญ่ท่านจงเข้าไปอยู่ที่ส่วนข้างหนึ่งเถิด ดังนี้แล้วจึงเข้าไปนั่ง ณที่อีกส่วนหนึ่งแห่งเธอผู้เข้าไปก่อน โทษของการนอนไม่เป็นที่ ดาบสแม้ทั้งสองรูป พูดไปชวนให้ระลึกถึงกันแล้ว ในเวลาจะนอน นารทดาบสกำหนดที่นอนแห่งดาบสและประตูแล้วจึงนอน ส่วนเทวละดาบสนั้นเมื่อจะนอนหาได้นอนในที่ของตนไม่ ไพร่นอนขวางที่กลางประตู นารทดาบสเมื่อออกไปในราตรีได้เหยียบที่ชฎาของเธอ เมื่อเธอกล่าวว่าใครเหยียบเรา นารทดาบสกล่าวว่าท่านอาจารย์ผมเอง เทวละชฎิลโกงท่านมาจากป่าแล้วเหยียบที่ชฎาของเรา นารทะ ท่านอาจารย์ผมไม่ทราบว่าท่านนอนที่นี้ขอท่านจงอดโทษแก่ผมเถิด เมื่อเธอกำลังบ่นอยู่นั่นแลออกไปข้างนอกแล้ว เทวละดาบสนอกนี้คิดว่า ดาบสรูปนี้ แม้เข้ามาจะพึงเหยียบเราดังนี้แล้วจึงได้กลับนอนหันศีรษะไปทางเท้า นารทดาบสเมื่อจะเข้าไปคิดว่าแม้ทีแรกเราได้ผิดแล้วในท่านอาจารย์บัดนี้เราจะเข้าไปโดยทางเท้าของท่าน ดังนี้แล้วเมื่อมาได้เหยียบที่คอแห่งเธอ เมื่อเธอกล่าวว่านี่ใครจึงกล่าวว่าท่านอาจารย์ผมเอง เมื่อเธอกล่าวว่าชฎิลโกงทีแรกท่านเหยียบที่ชฎาของเราแล้วเดี๋ยวนี้เหยียบที่คอเราอีกเราจักสาปท่านจึงกล่าวว่า ท่านอาจารย์โทษของผมไม่มีผมไม่ทราบว่าท่านนอนแล้วอย่างนี้ ผมเข้ามาด้วยคิดว่าแม้ทีแรกความผิดของเรามีอยู่เดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปโดยทางเท้าท่านดังนี้ขอท่านจงอดโทษแก่ผมเถิด ดาบสทั้งสองต่างสาปกัน เทวละ ชฎิลโกงเราจะสาปท่าน นารทะท่านอาจารย์ท่านอย่าทำอย่างนี้เลย เธอมิเอื้อเฟื้อถ้อยคำของนารทดาบสนั้นยังขืนสาปนารทดาบสนั้นด้วยคาถาว่า พระอาทิตย์มีรัศมีตั้งหนึ่งพันมีเดชตั้งร้อยมีปกติกำจัดความมืด พอพระอาทิตย์ขึ้นมาในเวลาเช้าขอศีรษะของท่านจงแตกออกเจ็ดเสี่ยง นารทดาบสกล่าวว่าท่านอาจารย์โทษของผมไม่มี เมื่อกำลังพูดอยู่ทีเดียวท่านได้สาปแล้วโทษของผู้ใดมีอยู่ขอศีรษะของผู้นั้นจงแตก ของผู้ไม่มีโทษจงอย่าแตกดังนี้แล้วได้สาปด้วยคาถาว่า พระอาทิตย์มีรัศมีตั้งหนึ่งพันมีเดชตั้งร้อยมีปกติกำจัดความมืดพอพระอาทิตย์ขึ้นมาในเวลาเช้าขอศีรษะของท่านจงแตกออกเจ็ดเสี่ยง และนารทดาบสนั้นมีอานุภาพใหญ่ตามระลึกชาติได้แปดสิบกัปคือในอดีตกาลสี่สิบกัปในอนาคตกาลสี่สิบกัปเพราะเหตุนั้นท่านคิดว่าความสาปจักตกในเบื้องบนแห่งใครหนอแล ดังนี้เมื่อใคร่ครวญไปก็ทราบว่าจักตกในเบื้องบนแห่งอาจารย์อาศัยความกรุณาในเธอ จึงได้ห้ามอรุณขึ้นด้วยกำลังฤทธิ์ ประชาชนเดือดร้อนตลอดถึงพระราชา ชาวพระนครเมื่ออรุณไม่ขึ้นอยู่ก็พากันไปสู่ประตูพระราชวังได้กราบทูลพิไรว่าข้าแต่สมมุติเทพเมื่อพระองค์ทรงครองราชสมบัติอยู่อรุณไม่ขึ้น ขอพระองค์จงทรงพระกรุณาโปรดให้อรุณขึ้นเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด พระราชาทรงพิจารณาจริยาอนุวัตรมีกายกรรมเป็นต้นของพระองค์มิได้ทรงเห็นการอันไม่สมควรอะไรอะไร จึงทรงพระดำริว่าเหตุอะไรหนอแล ดังนี้ ทรงระแวงว่าชรอยจะเป็นความวิวาทของพวกบรรพชิต ดังนี้แล้วจึงตรัสถามว่า พวกบรรพชิตในพระนครนี้มีอยู่บ้างหรือ เมื่อมีผู้กราบทูลว่าเมื่อเวลาเย็นวานนี้มีพวกบรรพชิตมาสู่โรงนายช่างหม้อพระเจ้าข้า พระราชามีราชบุรุษ ถือคบนำเสด็จไปที่นั้น ในทันใดนั่นเอง ทรงอภิวาทพระนารทดาบสแล้วประทับณที่ควรข้างหนึ่งตรัสถามว่า ผู้เป็นเจ้านารทะการงานทั้งหลายของพวกชมพูทวีปย่อมเป็นไปไม่ได้ โลกเกิดมืดแล้วเพราะเหตุอะไร ท่านอันข้าพเจ้าถามแล้วได้โปรดบอกเหตุนั้นแก่ข้าพเจ้า นารทดาบสเล่าเรื่องทั้งปวงถวายเสร็จแล้วถวายพระพรว่าอาตมาภาพอันดาบสรูปนี้สาปแล้วเพราะเหตุนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นอาตมาภาพจึงได้กล่าวสาปไปบ้าง โทษของข้าพเจ้าไม่มีโทษของผู้ใดมีความสาป จงตกลงในเบื้องบนแห่งผู้นั้นแล ก็ครั้นสาปแล้วจึงคิดว่าความสาปจะตกในเบื้องบนแห่งใครหนอแล เมื่อใคร่ครวญไปก็เห็นว่าในเวลาพระอาทิตย์ขึ้นศีรษะของอาจารย์จักแตกออกเจ็ดเสี่ยงดังนี้แล้วอาศัยความกรุณาในท่านจึงมิให้อรุณขึ้นไป พระราชา ก็อย่างไรอันตรายจะไม่พึงมีแก่ท่านเล่าขอรับ นารทะถ้าท่านขอโทษอาตมาภาพเสียอันตรายก็จักไม่พึงมี พระราชา ถ้าอย่างนั้นท่านจงขอโทษเสียเถิด เทวระ ชฎิลนั่นเหยียบอาตมาภาพที่ชฎาและที่คออาตมาภาพไม่ยอมขอโทษชฎิลโกงนั่น พระราชา ขอท่านจงขอโทษเสียเถิดขอรับ ท่านอย่าทำอย่างนี้ เทวราดาบสทูลว่าอาตมาภาพไม่ยอมขอโทษ แม้เมื่อพระราชาตรัสว่าศีรษะของท่านจักแตกออกเจ็ดเสี่ยง ดังนี้ก็ยังไม่ยอมขอโทษอยู่นั่นเอง ลำดับนั้นพระราชาตรัสกับเธอว่าท่านอยากไม่ยอมขอโทษตามชอบใจของตนหรือ ดังนี้แล้วจึงรับสั่งให้ราชบุรุษจับเทวราดาบสนั้นที่มือที่เท้าที่ท้องที่คอให้ก้มลงที่บาทมูลแห่งนารทดาบส นารทดาบสกล่าวว่าอาจารย์เชิญท่านลุกขึ้นเถิดข้าพเจ้ายอมยกโทษให้แก่ท่าน ดังนี้แล้วถวายพระพรว่า มหาบพิตร ดาบสรูปนี้หาได้ขอโทษอาตมาภาพตามใจสมัครไม่ มีอยู่ในที่ไม่ไกลสระหนึ่งขอพระองค์รับสั่งให้เธอยืนทูลก้อนดินเหนียวบนศีรษะ แช่น้ำอยู่ในสระนั้นแค่คอ พระราชารับสั่งให้ทำอย่างนั้นแล้ว นารทะเรียกเทวราดาบสมาว่าท่านอาจารย์ครั้นฤทธิ์อันผมคลายแล้วเมื่อแสงพระอาทิตย์ตั้งขึ้นอยู่ ท่านพึงดำลงเสียในน้ำแล้วโผล่ขึ้นไปเสียโดยทางอื่นก้อนดินเหนียวบนศีรษะของเทวราดาบสนั้นพอรัศมีแห่งพระอาทิตย์ถูกเข้าเท่านั้นก็แตกออกเจ็ดเสี่ยงเทวราดาบสนั้นดำลงหนีไปที่อื่นแล้ว เวรไม่ระงับด้วยผูกเวร พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระราชาในกาลนั้นได้เป็นอานนท์แล้วเทวราดาบสได้เป็นติสสะแล้ว นารทดาบส ได้เป็นเราเอง ถึงในครั้งนั้นติสสะนี่ก็เป็นผู้ว่ายากอย่างนี้เหมือนกัน ดังนี้แล้วรับสั่งเรียกติสสะเถระมาแล้วตรัสว่า ติสสะก็เมื่อภิกษุคิดอยู่ว่าเราถูกผู้โน้นด่าแล้วถูกผู้โน้นประหารแล้วถูกผู้โน้นชนะแล้วผู้โน้นได้ลักสิ่งของของเราไปแล้วดังนี้ชื่อว่าเวรย่อมไม่ระงับได้ แต่เมื่อภิกษุไม่เข้าไปผูกอยู่อย่างนั้นนั่นแหละเวรย่อมระงับได้ดังนี้แล้วได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่าอโกชิมังอวัทิมัง อาชินิมังอหาสิมีเยจะตังอุปะในหันติเวรังเตสังนะสัมมติ อโกชิมัง อวัทิมัง อชินิมัง อหาสิเม เยจะตัง นูปะไนหันติ เวรัง เตสูปะสัมมติ ก็ชนเหล่าใดเข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่า ผู้โน้นได้ด่าเรา ผู้โน้นได้ตีเรา ผู้โน้นได้ชนะเรา ผู้โน้นได้ลักสิ่งของของเราแล้ว เวรของชนเหล่านั้นย่อมไม่ระงับได้ ส่วนชนเหล่าใดไม่เข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่า ผู้โน้นได้ด่าเรา ผู้โน้นได้ติเรา ผู้โน้นได้ชนะเรา ผู้โน้นได้รักสิ่งของของเราแล้ว เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับได้ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าอโกฉิ คือด่าแล้ว บทว่าอวทิ คือประหารแล้ว บทว่าอาชินิ คือได้ชนะเราด้วยการอ้างพยานโกงบ้าง ด้วยการกล่าวโต้ตอบถ้อยคำบ้าง ด้วยการทำให้ยิ่งกว่าการทำบ้าง บทว่าอาหาสิ คือผู้โน้นได้ลักของ คือบรรดาวัตถุทั้งหลายมีผ้าเป็นต้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งของเรา สอง บทว่าเยจะตัง เป็นต้น ความว่าชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง คือเทพยดาหรือมนุษย์คฤหัสถ์หรือบรรพชิต เข้าไปผูกความโกรธนั้น คือมีวัตถุเป็นต้นว่า คนโน้นได้ด่าเรา ดุจพวกคนขับเกวียน ขันธูป เกวียนด้วยชนะ และดุจพวกประมงพันสิ่งของมีปลาเน่าเป็นต้น โดยวัตถุมีหญ้าคาเป็นต้นบ่อยๆ เวรของพวกเขาเกิดขึ้นแล้ว คราวเดียวย่อมไม่ระงับ คือว่าย่อมไม่สงบลงได้ บาทพระคาถาว่าเยจะตังนูปะในหันติ ความว่าชนเหล่าใดไม่เข้าไปผูความโกรธนั้น คือมีคำด่าเป็นต้นเป็นที่ตั้ง ด้วยอำนาจการไม่ระลึกถึง การไม่ทำไว้ในใจบ้าง ด้วยอำนาจการพิจารณาเห็นกรรมอย่างนี้ว่า ใครๆผู้หาโทษมิได้ แม้ท่านคงจักด่าแล้วในภพก่อน คงจักประหารแล้วในภพก่อน คงจักเบิกพยานโกงชนะแล้วในภพก่อน สิ่งของอะไรอะไรของใครของใคร ท่านคงจักข่มเหงชิงเอาแล้วในภพก่อน เพราะฉะนั้น ท่านแม้เป็นผู้ไม่มีโทษ จึงได้ผลที่ไม่น่าปรารถนามีคำด่าเป็นต้น ดังนี้บ้าง เวรของชนเหล่านั้น แม้เกิดแล้วเพราะความประมาทย่อมสงบได้ด้วยการไม่ผูกโกรธ นี้ดุจไฟไม่มีเชื้อเกิดขึ้น แล้วดับไป ฉะนั้นแล ในการจบเทศนาภิกษุแสนหนึ่งได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น พระธรรมเทศนาได้เป็นกถามีประโยชน์แก่มหาชนแล้ว พระติสสเถระถึงเป็นคนว่ายากก็กลายเป็นคนว่าง่ายแล้วดังนี้แล เรื่องพระติสสเถระจบ